รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ ทุกการให้ ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
อ๋อ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะคุณผู้ชม วันนี้แหม่มจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ นี่คือชุมชนตลาดน้อยค่ะ น้องอาร์ต
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะแหม่มอยู่กับน้องอาร์ตนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ชุมชนของที่นี่แล้ววันนี้เนี่ยน้องอาร์ตจะพาเรามาเที่ยวที่นี่คือชุมชนตลาดน้อยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้ครับที่ผมชวนพี่แหม่มมาครับ
ค่ะ
เราจะเป็นการท่องเที่ยวในตลาดน้อยโดยรูปแบบใหม่ครับ
อืม
อืมนั่นก็คือ
ยังไงคะ
นี่ครับ เครื่องมือในการท่องเที่ยวของเราวันนี้คือเจ้า Scooter ไฟฟ้าตัวนี้เลย
ว้า
อ่า
ว อันนี้คือมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เอ่อ Scooter ในชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วเรามีมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางปีที่แล้ว
อ๋อ
ครับผมตอนแรกเรามองเห็นครับว่าในชุมชนช่วงแรกเนี่ยเรามีใช้รถมอเตอร์ไซค์แต่ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะอะไรที่มันไม่ส่งเสียงดังแล้วก็ใช้ความเร็วได้ไม่เยอะก็สุดท้ายก็มาจบที่เป็นตัว
อืม
Scooter ไฟฟ้าตัวนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งการก่อตั้งของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นการรวมตัวกันของคนในชุมชนเหมือนซื้อ Scooter ครับแล้วก็มาร่วมกันกับเรารายได้ของ Scooter ของเราเนี่ยนะครับหลังจากได้มาก็คือจะเป็นการแบ่งปันให้กับคนในชุมชน
ค่ะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคอย่างนี้ถ้าหนูอยากจะอุดหนุนแล้ว ราคาค่าใช้บริการนี่ยังไงบ้างคะ
ก็ราคาค่าใช้บริการของเรานะครับต้องบอกว่ามันจะมีเป็นเป็นช่วงเป็นโปรโมชั่นในแต่ละช่วงแต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับก็คือชั่วโมงหนึ่งครับสองร้อยบาทสามชั่วโมงสามร้อยบาท
ค่ะ อ๋อ โอ้โห นี่จริงๆไม่แพงนะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใช่ครับ
เรามีให้บริการคือให้เช่า Scooter นะคะคุณผู้ชมแล้วยังมีมัคคุเทศก์ของชุมชน
ใช่ครับ
เป็นมัคคุเทศก์จิตอาสาพาไปเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้ใจพร้อมแล้วค่ะคุณอาร์ตค่ะ
ครับ
แต่ว่า skill การขี่ Scooter แหม่มเนี่ยยังไม่พร้อมเลยค่ะ สอนให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับยินดีเลยครับผมพี่แอม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
นี่
นี่เลยครับผมพี่แหม่มเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของตลาดน้อยของเรา
ค่ะ อืมนี่คือ
นะครับก็คือรถเฟียสโบราณนะครับผม
รถเฟียสโบราณ
ใช่ครับ
คือ
ถ่ายรูปอัพลง
ค่ะ
ไอ จี อัพลง Facebook ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่คนรู้เลยครับว่าเราอยู่ที่ตลาดน้อย
คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่นะคะ จุดนี้คือจุดรถเฟียสนี้นะคะแต่งตัว
ครับ
street ที่พิบแบบนี้มาแวะถ่ายรูปกันเลย น้องอาร์ตถ่ายรูปด้วยกันไหมคะ
ครับผม ได้ครับผม
โอเค
นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่ศาลเจ้าโจซือกงครับ
ไปไหนคะ ตอบเศร้าซอยแบบนี้ดูแบบอบอุ่นดีอะค่ะ
ครับผมใช่ครับ
ชอบมากเลย
อันนี้ก็จะเป็น
ชุมชนตลาดน้อยแห่งนี้เนี่ยอยู่มากี่กี่ร้อยปีแล้วคะ
ชุมชนตลาดน้อยจริงๆแล้วนะครับเรามีอายุเนี่ยประมาณสักสองร้อยปีครับเพราะว่าตลาดน้อยใช่ครับเรามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย
โอ้ อืมตั้งแต่ก่อนรัตนโกสินทร์อีก
ใช่ครับ ใช่ครับในอยุธยาตอนปลายเนี่ยมีการบันทึกว่าชุมชนตรงนี้เนี่ยครับเรียกว่าบ้านสำโรงครับผม
บ้านสำโรง
ใช่ครับเพราะว่าน่าจะมีต้นสำโรงเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อ๋อ
แล้วก็คนจีนที่เนี่ยครับในอดีตก็จะมีอาชีพในการตีเหล็กตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันที่เป็นเซียงกง ครับผมตอนนี้ครับเราก็อยู่ด้านหน้าของอากงโจซือกงครับผมองค์เทพประธานของศาลเจ้าแห่งนี้
ค่ะ อืม
นะครับเราลองสังเกตดูว่าตัวสีผิวของอากงเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลเหมือนสีเปลือกมังคุดเพราะเล่ากันว่าเนื่องจากอากงเนี่ยท่านเป็นหมอยา
คะ อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้ว ท่านเนี่ยจะต้มยาเพื่อให้กับประชาชนให้กับชาวบ้านและตอนที่ท่านเนี่ยจะเอายาให้กับชาวบ้านท่านต้องชิมยาก่อนยาเนี่ยก็เลยซึมออกมาตามสีผิวของท่าน
ค่ะ อืม โอ้
ใช่ครับท่านก็เลยมีสีผิวเป็นสีออกน้ำตาลเปลือกมังคุดเหมือนสีของยาหม้อครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านก็เลยเจ้าจะมาขอท่านเรื่องของ สุขภาพเพราะว่าท่านเป็นหมอยานั่นเองครับผมที่นี่นะครับผมก็จะมีพิธีที่เรียกว่าพิธีป๋ออุ่ง
อืม
เป็นการเขียนชื่อครับฝากดวงชะตาก็คือคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยมาทำประกันชีวิตไว้กับเอ่ออากงโจซือกงเพราะว่าพอถึงกำหนด ทางศาลเจ้าก็จะเอาชื่อของเราครับไปเผา
ค่ะ
อ่าครับผมก็เป็นการฝากดวงต่ออากงนั่นเอง
พร้อมแล้วค่ะ
ครับผม
พาไปดูไหนดีคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำพิธีป๋ออุ่งกันก่อนดีกว่า
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมเชิญได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าน้องอาร์ตคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านโซเฮงไทย
โซเฮงไทย
ใช่ครับผมเป็นคฤหาสน์จีนโบราณอายุกว่าสองร้อยปีเลย
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับตามมาได้เลยครับเชิญครับ ระวังทางต่างระดับนิดนึงนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ดวงตะวันโปสยจินดาครับผมเป็นเจ้าของบ้านโซเฮงไทยครับรุ่นที่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณแม่
ก็สวัสดีครับคุณแม่ครับ
โอ้โห คุณแม่ค่ะ ที่นี่สวยมากจริงๆนะคะ เมื่อสักครู่เราสองคนไปเดินดูวิวกันมา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่ค่ะ บ้านโซเฮงไถ่ ชื่อโซเฮงไถ่มีความหมายว่าอะไรคะ
เออแซ่โซค่ะแซ่โซฮกเกี้ยนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เฮงไห่นี่คือยี่ห้อยี่ห้อโซเฮงไห่นี้ตั้งแต่ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ของยี่ห้อ
อ๋อ
อืม
ที่เราค้าขายระหว่างเมืองจีนกับอยุธยา
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็เราก็ค้าขายมาเรื่อยเพราะท่านเจ้าของบ้านเนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองมาจากเสฉวน
ค่ะ
คือเจ้าเมืองมาจากตำบลเลยตำบลเสฉวนเลยแล้วท่านก็พาเออค้าขายระหว่างสำเภาเมืองจีนกับอยุธยา
อืม ค่ะ
ฉะนั้นบ้านเนี้ยเออเป็นของตั้งแต่รัชกาลพระเจ้าตากสินมาจนถึง
โอ้โฮ
รัชกาลที่หกเลยนะคะ
ค่ะแล้วทุกวันนี้นี่คือยังมีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ปกติเลยนะคะ
มีค่ะ มีค่ะว่าลูกชายคนโตนี่เขาไปเรียนดำน้ำสนใจทางดำน้ำเขาก็เลยสร้างสระว่ายน้ำเพื่อเพื่อสอนดำน้ำ
ค่ะ ใครที่อยากจะเรียนดำน้ำแบบในสไตล์คลาสสิ
ดำน้ำใต้ทะเล
ใช่ใช่ครับคลาสสิกมากครับ
กในสระว่ายน้ำที่คลาสสิกจริงๆ
ค่ะค่ะ
ก็มาสมัครเรียนที่นี่ได้
สมัครเรียนที่นี่ค่ะค่ะ
ถ้าสมมติว่าท่านไหนสนใจที่อยากจะมาเที่ยวชมที่นี่ ที่นี่เปิดวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ๋อก็ ก็เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณจะได้ซึมซับกับบรรยากาศของบ้านโบราณ
ครับ
อืม
นะคะ
แม่
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะ คือเสน่ห์แล้วก็ความทรงคุณค่าของสถานที่แห่งนี้ นี่คือคฤหาสน์โซเฮงไถ่นะคะ
โดยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับแล้ววันนี้ครับพี่แหม่มผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยนะครับประจำชุมชนของเราครับผม
ค่ะ
พี่แหม่มครับหิวยังครับ
โหหิวแล้วค่ะผม
The Destination. The Destination.
ครับพี่แหม่มตอนนี้เราก็อยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับที่เป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะ โอ้ โหเก่าแก่มากเลยใช่ครับ
นะครับ ใช่ครับแล้ววันนี้ครับพี่แหม่มผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมก็จะมีน้องมัคคุเทศก์น้อยนะครับประจำชุมชนของเราครับผม
ค่ะ โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องพัดนะครับน้องพัดเนี่ยก็เป็นมัคคุเทศก์ชุมชนของเราเป็นมัคคุเทศก์น้อย
ครับ
กี่ขวบแล้วครับ
สิบครับ
สิบขวบเก่งมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้น้องพัดแนะนำให้พี่แหม่มฟังหน่อยว่าธนาคารแห่งแรกแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาความสำคัญยังไงบ้างครับ
ครับผม
ได้เลยครับ ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อก่อนชื่อสยามกัมมาจล และที่นี่สร้างขึ้นเพื่อให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายในตลาดน้อย ได้มีธนาคารไว้เก็บเงินครับ
ธนาคารแห่งนี้เนี่ยสร้างมานานหรือยังครับ
ก็สมัยรัชกาลที่ห้าครับ
โอ้โหสร้างมานานแล้วจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ข้างในอาคารมีอะไรแบบโดดเด่นหรือน่าสนใจไหมครับ
อ๋อมีครับ คือ ตัวนอกอาคารเนี่ยจะเป็นแบบโบซ่า ติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยาอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีครับ
โอ้โหคลาสสิกจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนว่างอยากจะแวะเข้ามาชมได้ก็แวะมาได้เลยนะคะที่นี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะไปที่ไหนกันต่อดีไหมครับมีที่ไหนน่าสนใจอีกบ้างเอ่ยลูก
แล้วก็เราจะไปที่ โบสถ์กาละวากันครับ
โบสถ์กาลวา
อืม
พร้อมไหมครับลูกพร้อมครับโอเคน้องพัดนำทางพี่ๆเลยครับ
อ่าครับเชิญได้เลยคร
เออัไปกันเลยค่ะ
บ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่โบสถ์กาละวาแล้วครับ
อ๋อที่นี่มีความสำคัญยังไงครับ
ประวัติของที่นี่ก็คือโบสถ์กาละวาเมื่อก่อนเคยเป็นค่ายของชาวโปรตุเกสในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินได้ก่อกู้เอกราชแล้ว ก็ได้ให้ชาวโปรตุเกสอยู่ที่นี่เพราะชาวโปรตุเกสให้ยืมปืนใหญ่ในการก่อกู้เอกราชครับ
ที่ชุมชนตลาดน้อยเนี่ยมันเห็นแล้วว่ามีการผสมผสาน
ใช่ครับ
ที่ มีทั้งคนจีนคนไทย
ใช่ครับ
ศาสนาเองก็มีทั้งศาสนาคริสต์แล้วก็มีศาสนาพุทธด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ พุทธใช่ครับทั้งพุทธคริสต์แล้วก็อิสลามหรือว่าพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยเราก็อยู่รวมกันในพื้นที่ตรงเนี้ยได้อย่างกลมกลืนแล้วก็ลงตัวครับผม
ค่ะ เห็นแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจแทนพวกเราทุกคนชาวชุมชนตลาดน้อยแห่งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
พี่แหม่มครับหิวยังครับ
โหหิวแล้วค่ะผม
อืม
งั้นก็ให้พี่อาร์ตพาออกไปหาอะไรกินนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับน้องพัดยังไงก็วันนี้ขอบคุณน้องพัดมากคร
แม่ ขอบคุณนะคร
ับสวัสดีครัั
บ
บ
ร้านแรกที่น้องอาร์ตพามาก็อยู่ด้านหน้าโบสถ์กาลหว่านี่เองค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องของป้านานนี้ขายมากว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ ถัดมาก็ร้านผัดไทยแม่จำเนียนขายมาตั้งแต่รุ่นแม่ จนถึงรุ่นลูกก็คือลุงป้อมคนนี้ล่ะค่ะ รสชาติคนแถวนี้การันตีเลยนะคะ ว่าอร่อยเหมือนเดิมค่ะ จากของคาวก็พักกันที่ขนมจุ๋ยกล้วย เจ้าแรกของตลาดน้อยค่ะ เขาบอกว่าเป็นของว่างของชาวจีนโบราณ สูตรดั้งเดิมของเมืองจีนเลยค่ะ ยังค่ะยังมีห่อหมกพุดดิ้งของเขาดีของเขาดังจนขายขึ้นห้างเลยทีเดียวนะคะ และที่พลาดไม่ได้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ข้ามฟากร้านนี้ล่ะค่ะ ไก่ตุ๋นเนื้อนุ่มๆที่กัดปุ๊บละลายในปากอร่อยสุดๆเลยค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของร้านลับแสนอร่อยในชุมชนตลาดน้อยเท่านั้นนะคะ ถ้าไปทุกร้านแล้วก็แหม่มตัวแตกแน่เลยละค่ะ
ที่นี่ก็คือจะเป็นซอย street art นะครับผมในซอยเจริญกรุงสามสิบสอง
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหมี
ใช่ครับมี
ภาพศิลปินหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ครับหลากหลายทั้งไทยและต่างชาติอย่างด้านขวามือจะเป็นรูปของอเล็กซ์เฟอเล็กเฟสนะครับผม
อ่า นี่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วชอบรูปนี้
ใช่ครับ
นี่ขวามือนี่
อ่า อ่าน้องไม่น้องหมาใช่ครับแล้วก็ตรงเนี้ยครับเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของ
มีความแนวมาก ค่ะ
street art ที่อยู่ในตลาดน้อยด้วย
โอ้ยตกเย็นแบบนี้นะคะ เราก็กลับมาที่จุดเดิมตอนที่เมื่อเช้าเรามาเช่า
ครับ
Scooter ไฟฟ้า
ครับผม
และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตคุณนัทชิมด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ อ่าเชิญเชิญได้เลยครับ
The Destination. The Destination.
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตอน ตรงนี้ก็จะเป็นซอย street art ศาลเจ้าโรงเกือกนะครับ
อ๋อค่ะโอ้ย
ใช่ครับ
ภาพแบบ
ใช่
อันนี้ภาพสวยจริงๆ นี่คือเป็นแสดงวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนที่ถนนเจริญกรุง
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับซึ่งด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายพอเราตรงมาด้านซ้ายมือ
โอ
อาจจะเป็นภาพ้วาด
สวยเชียว
อ่านะครับที่นักท่องเที่ยวจะชอบมาถ่ายรูปกัน
สตรีทอาร์ตของเราอีกจุดหนึ่งนะคะ
street art ของเรา ใช่ครับอย่างรูปแรกก็เป็นรูปสิงโต
ค่ะอ๋อนี่ไง
เพราะว่าอย่างแรกครับที่นี่เป็นชุมชนชาวจีน
ค่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยในอดีตนะครับผมก็จะมีคณะสิงโตของตลาดน้อย
อ
แต่ว่าตือนนี้ก็เริ่มเลือนหายไปแล้วครับผมแล้วก็อย่างซ้ายมือจะเป็นรูปเต่า
ม อืม ค่ะ
รูปเต่าก็สื่อถึงเทศกาลหวนเซียว
ค่ะ
ที่เล่าไปที่ศาลเจ้าโจซือตงนะว่าจะจัดขึ้นหลังเทศกาลตรุษจีนที่ผมเราเคยเล่าให้ฟังไปนะครับก็คือเป็นเทศกาลประจำชุมชนของที่นี่เหมือนกันเพราะว่าในประเทศไทยก็เหลือไม่กี่ที่แล้วที่มีเทศกาลหวนเซียว
ค่ะ สวยจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยโหยแดดแบบว่ากำลังดีเลยอะ
ใช่ ใช่ครับแสงกำลังสวยเลย
เหมาะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยตกเย็นแบบนี้นะคะเราก็กลับมาที่จุดเดิมตอนที่เมื่อเช้าเรามาเช่า
ครับ
Scooter ไฟฟ้า
ครับผม
และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรคะพี่
นี่เป็นโปสการ์ดนะครับ
อันนี้คือพี่วาดเองกับมือเลย
วาดเอง
สุดยอดจริงๆฝีมือเยี่ยมมากๆ
ใช่
อันนี้ปกติขายอยู่เท่าไหร่คะพี่
ใบละสี่สิบบาทครับ
อันนี้คือแบบโปสการ์ดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเห็นพี่มีวาดเป็นแบบไซส์แบบ เอ สี่ ประมาณอย่างนี้ด้วยนี่คือขายเป็นยังไงเอ่ย
ตัวนี้จะเป็น reprint
ค่ะ
เป็นภาพปริ้นเท่าต้นฉบับนะครับก็จะอยู่ที่สาม
ค่ะ
อืม
ร้อย
ใครสนใจนะคะ อยากจะได้ภาพวาดฝีมือสวยๆ เก๋ๆแบบนี้ อย่าลืมค่ะ แวะมาตรงที่ที่เช่า Scooter นะคะ แล้วก็มาหาพี่เขาได้เลย
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็นี่ครับก็จะเป็นกลุ่มเครือข่ายนะผมเป็นเครือข่ายการท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับผมเอ่อตรอกตลาดน้อยสภากาแฟและชาวชุมชนศาลเจ้าโรงเกลือครับผม
อ๋อค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ค่ะ ขออยากรู้จักคุณแม่ทุกท่านเลย ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อพรทิพย์แซ่ตั้งค่ะชื่อเล่นชื่อตุ่มหมวยค่
ค่ะ
ครับ
ะชื่อพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเจ๊จินค่ะ
ค่ะ
ปั้น
อาครับผม
แหม สี่สาววันนี้มา present ของดีของเด่นของที่นี่ชาวตลาดน้อย
ใช่ครับ อาใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ขออนุญาตเริ่มเลยได้ไหมคะ ตรงนี้มีเห็นมีปลาร้าด้วย
โอ้มีสองสูตรค่ะ
อา
อย่างอร่อยเลยนะคะ
อืม
ปลาร้าคนจีนทำนะคะ แต่รสชาติไม่แพ้คนอีสานเลยค่ะ
ค่ะ
ครับนี่เลย
นี่ค่ะ
อร่อยมาก
อ่าของคาวไปแล้วขออนุญาตมาขนมหวานต่อเลยค่ะ คุณแม่ค่ะตรงนี้มีอะไรบ้าง
อาครับผม
มีบราวนี่ค่ะรสช็อกโกแลตค่ะ
เอ่ย ค่ะ อ๋อมีหลากหลายหน้าด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
มีค่ะ
โดนัทมินิค่ะ
อืม
ค่ะ
ของบ้านน้องพร้อม แล้วก็เค้กใบเตยนะคะ
อืม ค่ะ
หอมหวานพอดีทานค่ะ
ค่ะ นี่เป็นฝีมือของคนในชุมชนของเรานะ
อืม
ใช่
คะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มา เพราะฉะนั้นต้องมาชิมกันหน่อย
ใช่ครับต้องมาลองครับผม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุณนัท
มาตลาดน้อยต้องมาที่
ชิมด้วย
ได้ครับ
นี่ค่ะ
กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าเชิญเชิญได้เลยครับ
ทานขนมเยอะแล้วติด
เริ่มติดคอ
ยังไงดีคะยังไงดีคะ
ด้านนี้เลยครับผม
เชิญค่ะ
สมุนไพรน้ำสมุนไพร
นี่ครับ
มีน้ำลำไย มีน้ำกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็มีกระชายน้ำผึ้งมะนาวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมใช
แล้วก็คุณแม่เนี่ยให้ให้เนื้อลำไยเยอะมากๆเลยนะคะ
่
สดชื่นมากๆเลยค่ะ
ครับ
คุณแม่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาร้านคุณแม่เนี่ย จะมายังไงได้บ้างคะ
มาเรือซอยศาลเจ้าโรงเกือกนะคะ
ค่ะ
ตลาดน้อยตรงเข้ามาเลยค่ะ
โอ้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงวันไหนบ้างคะ
มา เอ่อเปิดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ค่ะอะไรอย่าลืมมาร้านคุณแม่นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่วันนี้เราไปเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะครับพี่แหม่มตอนนี้ผมก็จะพามาเป็นจุดสุดท้ายเป็นจุดไฮไลท์ของตลาดน้อยอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านหนึ่งหกศูนย์แปด
หนึ่งหกศูนย์แปดทำไมตั้งชื่อนี้คะ
ใช่ครับ อาก็เพราะว่าเป็นบ้านเลขที่ของที่นี่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ
ที่นี่จุดเด่นก็คือจะเป็นร้านที่มีบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาปกติเนี่ยเราสามารถมานั่งชิลๆริมแม่น้ำดูพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นแบบเนี้ยครับกำลังสวยเลยแต่เนื่องจากช่วงเนี้ยครับมันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเราอาจจะนั่งทานอาหารที่นี่กันไม่ได้แต่ว่าเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสั่งเป็นแบบกลับบ้านไปทานที่บ้านก็ได้อยู่
ค่ะ อืม อา งั้นเมนูพิเศษของเขามีอะไรบ้างคะ
ได้ครับอย่างแรกเลยนะครับที่แนะนำเลยก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา
โอ้
อาครับผมเป็นปลากระพงน้ำราดทอดน้ำปลาครับ
ปลากระพง เมนูที่สองค่ะ
ก็จะเป็นแซลมอนซีฟูดแล้วก็อย่างที่สามที่แนะนำก็คือจะเป็นกุ้งผัดพริกเหลือง
ฟังแล้วน่ากินมากเลยค่ะอย่างงี้ขอสั่งทุกเมนูเลยได้ไหมคะ
ครับผม
ทั้งสามเมนูเลย
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ แต่ว่าเราต้องไปสั่งแพ็กกลับบ้านเนาะ
ใช่ครับแพ็กกลับบ้าน
อ่ะพร้อมไหมคะไป
Take away ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเชิญได้เลยครับ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ คุณอาร์ตคะ จากที่วันนี้เราไปเที่ยวในชุมชนตลาดน้อยทั้งวันเนี่ยแหม่มเห็นเลยว่าชุมชนเราสะอาดมากแทบไม่ค่อยมีขยะเลยปกติเรามีวิธีการจัดการขยะยังไงอะคะ
ครับ ครับผม ก็ในตลาดน้อยของเราครับในชุมชนครับก็จะเป็นเครือข่ายดูแลจัดการขยะในชุมชนโดยเฉพาะเลยทางกลุ่มเนี่ยก็จะได้มีไปขอสนับสนุนเรื่องถังขยะและนอกจากนั้นก็จะมีการประชาสัมพันธ์การคัดแยกขยะพวกนี้แล้วก็ในชุมชนของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการเก็บขยะทุกวัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นโครงการดีๆแบบนี้ของชุมชนของเราแหม่มก็เลยมีของที่ระลึกเล็กน้อยมามอบให้ด้วยค่ะ
ครับผมยินดีครับ
นี่เลยค่ะคุณอาร์ตค่ะ
โอ้ครับขอบพระคุณมากคร
ค่ะ
ั บ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อืม น่าทานมากเลยค่ะ อา วันนี้น่ามีความสุขมากเที่ยวมาด้วยกันทั้งวันนะคะได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาเที่ยวแบบขี่สกูตเตอร์เที่ยวแบบนี้ในชุมชนตลาดน้อยเนี่ยต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
ได้ครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็ไปที่ Facebook Fanpage นะครับ Point T Life Store นะครับผมเดี๋ยวก็อ่าก็เข้าไปติดต่อมาพูดคุยกันได้หรือว่าถ้าเป็นทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นที่เบอร์โทรนะครับศูนย์
อืม ค่ะ
เก้า แปด แปด เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด
ค่ะ
นะครับหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า สี่ แปด เจ็ด แปด นะครับเราเนี่ยนะครับก็จะเปิดทำการตั้งแต่วันอังคารนะครับถึงวันอาทิตย์ก็คือหยุดวันจันทร์
ค่ะ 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 เรารอต้อนรับทุกท่านที่นี่เสมอนะคะที่สำคัญวันนี้ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ทาง Point T Scooter ด้วยที่เอื้อเฟื้อสกูตเตอร์ให้เราได้มาท่องเที่ยวสนุกๆกันในชุมชนตลาดน้อยทั้งวันเลย
ครับ
และคนที่สำคัญที่สุดในวันที่นี่แบบต้องแบบขอบคุณจริงๆขาดไม่ได้เลยคือคุณอาร์ต
ครับ
ขอบคุณคุณอาร์ตค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับ
มาคุเทศชุมชนคนเก่งของเราขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณครับ
เพราะฉะนั้นพี่ขอเอานี้กลับบ้านเอาไปทานอร่อยๆได้เลยนะคะ
เชิญได้เลยครับผม
โอเค สำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะ วันนี้แหม่มมีของที่ระลึกมามอบให้กับทุกท่านด้วยค่ะ ง่ายๆเลยเพียงแค่ตอบคำถาม คำถามในวันนี้มีอยู่ว่า วันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวที่ชุมชนตลาดน้อยด้วยพาหนะอะไร ระหว่างข้อหนึ่ง เจ็ตสกี หรือข้อสอง Scooter ไฟฟ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage ของเรา The Destination ท่านใดที่เป็นผู้โชคดีรอรับรางวัลที่บ้านได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมเฉลยคำถาม และรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ การท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อชุมชนในรูปแบบของชุมชนชาวตลาดน้อยแห่งนี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านจะเห็นถึงเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ เพราะว่านี่ทำให้เราได้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันนำเสนอของดีของเด่นของชุมชนค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้มาสัมผัสที่นี่เชื่อว่าจะได้รับประสบการณ์และความประทับใจกลับบ้านไปไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่เปิดมาชมไม่ทันตั้งแต่ต้น หรืออยากจะย้อนมาชมความประทับใจในครั้งก่อนๆ สามารถชมได้ผ่านแฟนเพจของเรานะคะ The Destination อย่าลืมค่ะ มากดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แหม่มและรายการ The Destination ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
The Destination.